ระวังแบรนด์จะดูไม่น่าเชื่อถือถ้าละเลย 3 ข้อนี้ ตอนนี้หลาย ๆ แบรนด์แข่งกันด้วยคอนเทนต์ ต้องฉีกต้องแหวกหรืออยากจะทำคอนเทนต์ที่เป็นไวรัลจนพ่อค้าแม่ค้าหลายแบรนด์เนี่ยอาจจะละเลยเรื่องความน่าเชื่อถือ ซึ่งสำคัญมาก ๆ กับสินค้าและบริการบางประเภท งั้นไปดูกันค่ะว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง ข้อแรกเลยต้องไว้ใจได้ค่ะ สามารถสร้างได้จากการมอบสินค้าหรือบริการที่มีมาตรฐานและสม่ำเสมอ ดีขึ้นเนี่ยไม่ว่าแต่แย่ลงเนี่ยไม่ยอม เพราะฉะนั้นอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ ต้องรักษามาตรฐานไว้ให้ดี 2. ความโปร่งใสสร้างได้ด้วยการสื่อสารแบบตรงไปตรงมาเลยว่าของเราเนี่ยเหมาะกับใครและไม่เหมาะกับใคร ดีกว่าการบอกสรรพคุณแบบครอบจักรวาลว่าใครๆก็ชอบ 3. ความถูกต้องแม่นยำยุคนี้นะคะเป็นยุคที่การเข้าถึงข้อมูลเนี่ยมันง่ายมากๆเลย เพราะฉะนั้นจะหยิบจับข้อมูลตรงไหนเนี่ยมาพูดก็จะต้องมีการอ้างอิงที่ถูกต้องครบถ้วน และเตรียมพร้อมรับมือกับการตั้งคำถามของลูกค้าค่ะ เพราะถ้าเกิดพลาดนิดเดียวก็อาจจะกระทบต่อความน่าเชื่อถือได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามโซอี้ Digital Shortcut พูดเรื่องการตลาดออนไลน์ทางลัดทุก EP